เอาละสวัสดีทุกคนนะคลิปนี้อยู่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมนี้มันกันว่า Extra Lives เหมือนเดิมนะเกมนี้นะก็อาจจะรุนแรงนะแต่ว่ามันมันมันมากกว่านะแล้วเกมนี้นะผมจะพาทุกคนมาพากันพักผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะสตาร์ทนิวเลยทุกคน เรา restoring นะ วิธีนี้ก็ต้องทำจบแล้วนะทุกคนดูดิ ดูทรงแล้ว ได้ได้อาวุธเนี่ยได้อาวุธเนี่ย อะไรเพิ่มไป เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีบาซูก้ามากู โอ้ ดีนะเอสพีทุกคนเอาเดี๋ยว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  อันนี้ไอ้ไอ้บ้า โว้ยเชื่อเป็นแบบ อืม อืมอืมอืม โอเคเริ่มมาก็ใช้ว่าโอ้ยทำไมมันมึนหัวขนาดนี้อ้าวตาย ไม่ต้องไม่ต้องถือเลยไป ตุ้ม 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 เออดีดีดีตุ้ม ลงไปจะได้ลงไปเราจะได้ยิงมันได้ถูกนี่โอ้ย โอเคตัวนึงไปแล้ว เหลือตัวนึงอ่ะโอ้เลือดเลือดเยอะมาก น่าสงสารเลยโอ้ยหยุดยิง reverse reverse โอเค โอ้ เอช พี จะเดินแล้ว เปิดมาก็ เลือดช้า โอ้ my god เอาอีกแล้ว ไม่แล้ว phase phase ต่อไป โอ้ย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 เออ โอเค เป็นไงล่ะยังซ่าอยู่ปะนี่ หลบไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนนี่หรอก ไปแล้วไปแล้ว โอเคเป็นชนะทาวทุกคน ตรงนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มี คนดีกว่า no เออแบบนี้แหละคือ ทัวร์ทัวร์ไป แล้ว ไฟโอ้ยเอาเลยก็ผมไปอีกโอเคไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยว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 นี่เนี่ยอยู่หัวขาดเลยเหรอ เนี่ย โอเค เอาแล้ว โอ้ ขอบคุณมากโอ้โห ขับขับรถอย่างเงี้ยผมผมไม่กล้าผมไม่กล้าไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวมันไปนี่ นี่เนี่ย โอ้มัน Shut up! ก็ก็มันเป็นซอมบี้อะไอ้บ้า ไอ้เกือบ หัดหัดใช้ brain cell บ้าง โอเคนี่ เฮ้ยนี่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  โอ้เพื่อนเดี๋ยว เออเธอไปก่อนเธอ อยากเลย เคอเคอเคอ โอ้ย เออ เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ยมันดีแล้ว เฮ้ย เออเออเออ นี่หัวขาดโอ้ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยไอ้บ้า เออ โอเคผมคนก็ได้ เดี๋ยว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 จะตาย โอ้จะตายแล้วเนี่ย มัน ไอ้บ้า เลือดกูไม่กินเลย ไม่ต้อง ถอดมือไปเลย เด็กๆไม่อยากโอ้ย ไม่เข้าเลย ตัวละครดิสนีย์เมมเบอร์แต่ยังสุดแล้วเอ้ย เดี๋ยว โอเคได้ได้ได้กระดูก ยังดีนะนี่ที่มีกระดูกให้ แป๊บนึงนอนก่อน ตาย โอเค โอเคตอนนี้เราเรานี่ได้ละไก่มาไก่ ไม่ไหววะตรงนี้ เป็นพูดถึง อ่ะ โอ้ย เจ็บหมา โอ้ยไอ้บ้าเนี่ย เออไปไปไป cutscene ขึ้นมาโอเค กินก่อน วันนี้เข้าวันที่สองแล้วโอ้เดี๋ยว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  โอเคเฮ้ยนี่เนี่ย ไอ้ไอ้เปรต เอ้า โอเค ทำไมนะกวนประสาทใช้ได้ไอ้พวกนี้เองเราไม่ฆ่ามันเราเราไม่ฆ่าคนคนที่ไม่ใช่ซอมบี้ แต่พวกเป็น monster อะ ผมต้องฆ่าแล้วเพราะมันอ้าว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 เดี๋ยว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  เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดกูน้อย เลือดจะน้อยเอ้ยเอ้ยอย่าตอกตอกอย่าทำหมัน เดี๋ยวมันโอ้โห โอเคแป๊บนึง เฮ้ยนี่เนี่ย โอเค อ่ะกินเนื้อก่อนฮะ เต็มเต็มไหมล่ะกู นายได้เรียนรู้สิ่งสิ่งที่มีมี ฉันไม่แคร์ นี่เนี่ย ไม่แคร์ทั้งนั้น เป็นศัตรูก็ฆ่าหมด สมควรแล้วล่ะไอ้บ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หืม ลืมลืมดูลืมดูดูแอบนะ นั่นไงนะคนต้องรีบฆ่าเจ้านี่ก่อนนะทุกคน โอ้เดี๋ยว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  ซอมบี้มาสองตัวเลย ซอมบี้มันหรือมอนสเตอร์เนี่ย โอ้ย ไอ้มอไซค์เวน โอเคเป็นซอมบี้ทุกคน โอเคได้กลายเป็นซอมบี้ติดเชื้ออยู่ตรงมอไซค์มอไซค์แห่งความติดเชื้อนี่หว่า แต่ยังยังยังมีกระดูกอยู่แต่ยังมีความมือนะหายไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวสู้นี่เนี่ยกินไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคติดเชื้อไปในกระแสเลือดแบบนี้ นี่ เอามาแล้วซุปสมุนของเรา ซุปสมุนมา โอ้ยเดี๋ยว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 เออแบบนี้แหละพังไปเลย แต่แต่เราก็ก็ก็โคตร มาโคตรน้อย โอ้ย ไอ้บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ กิน วัด เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นอะไร อะไรอย่าแจ๊บ มานี่ เวียนหัวแล้วทีตายแล้วทีเลยไอ้พวกนี้ เดี๋ยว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 
Falcon Punch!
โอ้โห หมัดหมัดหนึ่งหนึ่งก็ตายเลยเหรอ ถึกว่ะโอเคคลิปนี้นะขอเอาเดี๋ยวเข้า YouTube ทำบ้าดิ โอเคคลิปนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบเกมนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า